สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นันจะมาสาธิตการใช้ AI สร้างหนังสือประกอบภาพสำหรับเด็กนะคะ AI ตัวนี้ชื่อ onceuponabot นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ AI ตัวนี้นะคะ ก็ให้ไปที่เว็บไซต์ของเขานะคะ onceuponabot.com นะคะ เราก็จะมาที่หน้าจอตรงนี้นะคะ ทีนี้เราถ้านะคะก็คือมาตรงนี้ก็คือเราแค่บอกไอเดียนะคะว่าเราอยากจะสร้างหนังสือเกี่ยวกับอะไรแล้ว robot ก็จะเขียนให้เรานะคะเราสามารถอ่านแล้วก็แก้ไขแล้วก็ export นะคะก็คือให้เป็นไฟล์ PDF หรือเป็นอะไรที่แล้วก็แล้วแต่ที่เราอยากได้แล้วก็แชร์กับคนอื่นๆนะคะถ้าสมมติเพื่อนๆอยากได้ Inspire นะคะก็คลิก Explore นะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีคนสร้างเรื่องนะคะไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือคลิกดูได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสร้างใช่ไหมคะก็คือ start creating story ตรงนี้นะคะพอมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเคยสร้าง account ไว้แล้วก็คลิก sign in นะคะ แต่วันนี้เราจะเริ่มที่ scratch นะคะเริ่มที่ scratch นะคะ ก็คือใส่อีเมลนะคะ ใส่อีเมลลงไปแล้วก็สร้าง password นะคะสร้าง password เสร็จแล้วก็คือถ้าอยากให้เขาอีเมล about update ก็คลิกตรงนี้ ถ้าไม่อยากให้อีเมลก็คลิกออกนะคะ แล้วก็ create account ค่ะรอไปก่อนนะคะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วทีนี้ไม่ต้องให้เขาจำไม่ต้องให้Chrome จำนะคะWhat do you want your story to be about นะคะ อยากให้เรื่องของคุณเป็นเรื่องอะไร เขาก็ยกตัวอย่างมานะคะ A cat who wants to be a flamingo นะคะ ก็คือแมวผู้ต้องการที่จะเป็นนกฟลามิงโกนะคะ วันนี้เราจะเอา a girl who wants to be rich นะคะ เอาง่ายๆแล้วกันนะคะ เด็กเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กสาวที่อยากจะรวยนะคะ รวยรวยรวยนะคะ เราสามารถเลือกนะคะสามอย่างนะคะ คือ writing style นะคะ เทคนิคการเขียนนะคะ สไตล์ในการเขียน art style สำหรับเป็นภาพนะคะ แล้วก็เป็น narrator นะคะ narrator ก็คือเสียงพากย์นะคะ โอเค เรามาเลือก writing style กันก่อนนะคะ writing style ก็มี classic Shakespeare sci-fi แล้วก็ poem อะไรต่างๆ mystery นะคะ โอเค วันนี้งั้นเอาง่ายๆก่อนละกันเนาะ เราเลือก classic นะคะ เพื่อนๆจะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองทำตามนันนะคะ เป็นนันจะสอนแบบ step เป็น step นะคะ step by step เพื่อนๆก็ follow แล้วก็สร้างนะคะ แล้วก็ อยากจะแชร์นะคะ เรื่องที่เพื่อนๆสร้างก็กดแชร์นะคะ เอ้ยไม่ใช่กดคอมเมนต์นะคะ ที่ด้านล่างนะคะ หรือจะแชร์ว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับแอปนี้ก็ลองดูนะคะ โอเค Art Style นะคะ ก็คือภาพประกอบจะเลือกแบบไหนจะเป็น Storybook นะคะ หรือเป็น Portrait เป็น 3D เป็นPixar เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะนะเลือกไปเลยค่ะ วันนี้เราจะเลือก Storybook นะคะ เพื่อนๆลอง เพราะว่าเราจะได้ฟรี 5 เรื่องนะคะ ฟรี 5 เรื่องก็คือเลือกสไตล์แบบต่างๆกันลองดูค่ะ แล้วก็ดูว่าแบบไหนเพื่อนๆชอบนะคะนันเลือก Storybook นะคะ Narrator นะคะ ก็คือผู้พากย์ให้เรานะคะ เป็น Slumbersun เป็น Daisy เป็น Carter เป็นอะไรนะคะ ก็เลือกเอานะคะงั้นนันเลือกเอาเป็น Owen ละกันนะ โอเคนะคะไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกลองดูหลายๆแบบนะคะ ภาษานะคะ เราสามารถเลือกภาษาได้นะคะไม่มีภาษาไทยนะคะ มีภาษาฝรั่งเศส ภาษา Spanish ภาษาสเปน ภาษาเยอรมัน ภาษา Japanese ญี่ปุ่น จีน โปรตุเกส ฮินดี Danish ไม่มีภาษาไทย งั้นเราก็เอาภาษาอังกฤษ เพราะเป็นภาษาเดียวที่เรารู้จักนะคะเมื่อพร้อมแล้วก็คลิก create a story นะคะ เราสามารถสร้างฟรี 5 เล่มนะคะ ก็คลิกนะคะ ก็คือจะใช้ 30 seconds to 1 minute นะคะ ประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะคะที่เข้ามาสร้างหนังสือ ถ้ามีคนสร้างเยอะก็อาจจะใช้เวลาถึง 1 นาทีนะคะ ถ้าระหว่างที่เราใช้มันไม่ busy มาก ไม่ค่อยมีคนเข้ามาใช้มันก็จะใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังสร้างเรื่องให้เรา อันนี้ก็คือพล็อตนะคะ ตรงนี้นะถ้าเราไม่ชอบเราก็คลิกนะคะเขาบอกว่าอะไรคะ This is a story of a young girl who wanted nothing more than to be rich นะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กสาวที่ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่ารวยนะคะเอาดูสิ <laughs> หน้าตาเป็นแปลกๆ มือก็เป็นแปลกๆนะคะ AI นะคะทำตอนนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องการสร้างมือนะคะถ้าสมมติเราอยากให้เขาอ่านให้เราเราก็คลิกตรงนี้นะคะ Can you read to me? But แต่ตอนนี้เราจะไม่นะคะ เราจะลองไปดูไปก่อนนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องราวเป็นยังไงนะคะก็คือต่อจากอันนี้ก็คือบริบทแล้วใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเราคลิกมาเราก็จะเห็นว่านี่ก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กสาวนะคะ ที่ กำลังจะผจญภัยนะคะสิ่งแปลกๆ ใหม่ๆ แล้วก็ความdangerous creatures ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อันตรายในป่านะคะ and หลายอย่างใช้ skill ใช้ wit ใช้ courage นะคะ to get past them นั่นก็คือเป็นการ set up story ใช่ไหมคะ แล้วก็บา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 นะคะ แล้วก็มีภาพประกอบ ถ้าเราไม่ชอบเราก็คลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะสร้างตัวใหม่ให้เรานะคะ ลองคลิกดู โอ้ไม่ได้นะคะ เราต้องจ่ายเงินค่ะ ถ้าเราอยากสร้างไม่เป็นไร เราเข้าของฟรีเราก็ดูฟรีไปก่อน อันนี้คือหน้าที่หนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปหน้าที่สองนะคะอยู่ในป่าแล้วก็มาทำไมป่ามีอันเนี้ยป่าไหนทำไมไฮเทคจัง แล้วก็มีต่อไปก็มีเรื่องราวใช่ไหมคะ The voice from the tablet congratulate her โอเคนะคะ ก็คือสามารถ solve riddle นะคะ เป็นปัญหาชาวปัญหาอะไรต่างๆ เวลาที่เราจะผ่านอะไรสักอย่างก็จะมีคำถามใช่ไหมคะ แล้วเด็กสาวก็ตอบได้นะคะ แล้วก็ผ่านเข้าไป เข้าไปเจอ riddle ที่สองนะคะ เป็นปัญหาชาวที่สองนะคะ ให้ตอบนะคะ ก็ตอบ เธอก็ตอบถูกอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ อันนี้ก็คือนันจะไปเร็วหน่อยนะคะ ไม่อยากให้วิดีโอมันยาวเกินไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะ get bored แล้วก็คือมาถึงที่ riddle ที่ 3 แล้วก็เป็น riddle สุดท้ายนะคะ So นี่ก็คือเป็นคำถามใช่ไหมคะ Creature of immense power. It can travel through both time and space. It is feared by some and loved by many and can take any wish come true. นี่ก็คือ riddle ใช่ไหมคะ The girl thought hard ก็คือคิดหนักนะคะ แล้วก็ตอบว่า dragon นะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือ creature ที่มีพลังงานพลังมหาศาลใช่ไหมคะ สามารถ travel นะคะ ก็คือเคลื่อนที่หรือ move หรือ travel นั่นเองนะคะ both time and space นะคะ ก็คือสามารถเคลื่อนผ่านเวลาและก็ space นะคะ It is feared by some and ก็คือมีหลายคนที่กลัวแล้วก็หลายคนที่รักนะคะ แล้วก็สามารถสร้างany wish นะคะ come true นะคะขออะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ โอเค เธอตอบคำถามนี้ได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ในที่สุดเธอก็ had achieved her dream of becoming rich นะคะ ก็คือในที่สุดก็รวย แต่หน้าตาคนรวยทำไมเป็นแบบนี้ หน้าตาประหลาด แขนยิ่งประหลาด Oh my goodness นะคะแทนที่จะเป็นหนังสือสำหรับเด็กเรื่องมันดีค่ะนันว่า แต่ว่าภาพประกอบนี้ก็คือเราต้องสร้างเองแล้วล่ะค่ะ เราต้องสร้างเองใช้แอปพลิเคชันอื่นๆในการสร้างนะคะ แต่เนื้อเรื่องก็โอเคนะคะ ทีนี้ถ้าอยากให้เขาอ่านให้ฟังก็คลิกตรงนี้ใช่ไหมคะ Can you read to me? แล้วเขาก็จะสร้างนะคะ ให้เรา เราก็รอไปก่อนนะคะ นั่นจะสคริปต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คือถ้าพร้อมแล้วก็คือจะโชว์เพื่อนๆค่ะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ เมื่อมัน generate เสร็จก็คลิกตรงนี้นะคะ read to me เสร็จแล้วมันก็จะอ่านให้เราฟังนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่อ่านนะคะ บางทีมันก็อาจจะมีคนใช้เยอะมันไม่อ่านก็เพื่อนๆก็มาที่ bookshelf นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำก็คือนี่เราก็คือสร้างไป 5 นาทีที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ again นะคะ แล้วก็คลิก read to me แล้วเขา
This is the story of a young girl who wanted nothing more than to be rich. She was born in a small village and had never seen more than a few coins in her life.
นั่น ก็คืออ่าน
She worked hard and saved her money, but she knew that she wouldn't be able to make enough to ever gain the riches she dreamed of. One day she heard rumors of a legendary treasure hidden somewhere deep in the woods. The rumors said that whoever found the treasure would become incredibly wealthy. The girl decided to set out on a quest to find this treasure. She packed her bag and set off into the woods.
โอเคนะคะ เราลองสร้างอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โอเค create ตอนนี้เราวันนี้เดี๋ยวอีกอันนึงเรามาสร้างเป็นlove of a mother to her child and then เราเลือกwriting style เป็นแบบ poem แล้วกันนะคะ art style เอาเป็นแบบลองเอาเป็น 3D นะคะ narrator เอาเป็น Lottie นะคะ Lottie เสร็จแล้วก็คือเลือกเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแล้วก็ create story นะคะ เราก็รอต่อไปนะคะ รอสักหน่อยนะคะ ว่าเขาจะ create story ให้เราว่าอย่างไรนะคะ A Mother's Love นี่ก็คือเป็นชื่อเรื่องของเรานะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็คลิก edit แล้วก็สามารถแก้ไขชื่อเรื่องให้เป็นแบบที่เราชอบได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้นั้นจะไม่แก้อะไรทั้งนั้นนะคะ จะเอาเป็นแบบที่เขา อันนี้ก็คือเป็นรูปแม่อุ้มเด็กอยู่ใช่ไหมคะถ้าเราอยากให้อ่านเราก็คลิกตรงนั้น แต่เราจะมาดูองค์ประกอบนะคะเราก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะแต่รูปไม่สำเร็จน่ะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปเด็กนะคะ มือนิ้ว <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 เด็กมีนิ้ว7อันนี้ก็รูปไม่สำเร็จอีกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันอยากให้เราจ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะคะ วันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆลองใช้แล้วเพื่อนๆมีปัญหาอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ลอง กดลองแชร์คอมเมนต์ดูนะคะ อันนี้ก็คือนันไม่ได้เตรียมนะคะ ก็คือลองมาใช้ดูเฉยๆมันก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีปัญหา อะไรเนี่ย มืออะไรแล้วทำไม แม่อ๋ออันนี้ disaster หน่อยนะ <laughs> แต่ว่าลองดูนะคะว่าเนื้อหามันจะโอเคหรือเปล่านะคะคลิก can you read to me นะคะ ดูซิว่า เนื้อหานั้นคิดว่าโอเค แต่ว่ารูปนี้อาจจะต้องนะคะ ปรับปรุงเราต้องแก้ไขนะคะ เนื้อหาเหมือนกันถ้าเราไม่ชอบเราก็คือเราแก้ตรงนี้นะคะ ระหว่างที่อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็
A mother's love.
นี่ก็คือเป็นเรื่อง ลองฟังเสียงนะคะ ไม่มีเสียงไม่เป็นไรถ้าไม่มีเสียงเหมือนที่ท่านบอกกลับมาที่ bookshelf แล้วก็กดตรงนี้นะคะ
A mother's love. A mother's love has no bounds, a love that is there through thick and thin. It transcends all distances and grounds. A bond that can never be broken, a bond that is stronger than steel. It is stronger than fears and fears unspoken. A love that is full of care, a love that will never depart, a love that is always there. A mother's love is a special thing, a love that will never change, a love that will remain in a heart's string.
นั่นว่า poem ก็ดูดีนะคะ ก็เพราะดีอ่ะ บอกว่า ความรักของแม่ไม่มีขอบเขตนะคะ A love that is there through thick and thin นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะ ความรักของแม่ก็อยู่งั้น นะคะ แล้วก็ นะคะ ดีทุกอย่างนะคะ โอเค พูดมาคิดถึงแม่ ไม่เป็นไร โอเคค่ะ <laughs> อ่านต่อไม่ได้ มัน emotional ไม่รู้เป็นอะไร อยู่ๆก็ emotional ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแอปนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าลองใช้แล้วนะคะ มีความเห็นว่ามันเป็นยังไง หรืออยากจะแชร์หนังสือที่เพื่อนๆนะคะ สร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่ง ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ในแง่ของความบันเทิงนะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าแอปนี้มันกากๆนะคะก็ไม่เป็นไร แต่ก็หวังว่าอย่างน้อยก็คือแสดงให้เพื่อนๆโชว์ให้เห็นๆนะคะว่า แอปนี้มันใช้ยังไงนะคะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะ ฟรี 5 เล่มไม่เสียหาย แล้วก็ ใช้เวลาแค่ 30 วินาทีถึง 1 นาทีเท่านั้นในการสร้างนะคะ ก็คือ ตดยังไม่หายเหม็นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะไม่ต้อง subscribe นะคะ แค่ลองใช้ฟรีๆเล่นเล่นๆดูนะคะ บางทีมันอาจจะ inspire เพื่อนๆใช่ไหมคะ เห็นเนื้อเรื่องแบบนี้แล้วก็โอ้ ฉันคิดว่าฉันสามารถสร้าง Children Book ได้นะคะ เพื่อนๆก็ไปใช้ วิธีการอื่นในการสร้างนะคะ แต่ใช้ Foundation ตรงนี้นะคะ เพื่อต่อยอดก็ได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ยินดีที่ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชม หวังว่าจะได้เจอกันในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมช่องของนันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย